เราก็จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ คำถามที่เจ้าของมือถาม ว่ามีคำถามอะไรบ้าง สำหรับคำถามแรกเจ้าของมือถามว่าพื้นฐานโดยรวมของดวงชะตาเป็นอย่างไร ก็สรุปเส้นกับเนินเนาะโดยรวมๆแล้วเจ้าของมือนี้ มีชีวิตที่ดีครับดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการงานการเงินแต่ว่ามันจะมีบางจุดที่เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามอีกทีว่าเรื่องที่ต้องระวังมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ ในช่วงปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรฮะ ในช่วงปัจจุบันนี้เจ้าชะตาอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเนาะเราก็ต้อง วัดอายุ ในมือว่า ในช่วงสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ยี่สิบเก้า สามหก สามเจ็ดสำหรับเรื่องสุขภาพชีวิตนะ ก็ ถ้าหากมีโรคนะ โรคเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพช่องท้องลงมาถึงบริเวณอวัยวะเพศโดยส่วนเนี้ยถ้าหากเป็นอยู่ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า แล้วก็ ถ้าหากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเช่นลงทุนหรือว่าลงหุ้นอะไรพวกนี้ ก็ให้ทำใจไปก่อนเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสที่มันจะพัฒนาให้ผลตอบแทนยังต้องใช้เวลาอีก หลายปีอยู่ แต่ว่าไม่ได้เสียหายนะครับถ้ามองถึงเรื่องของกำไร นอกจากนี้เราก็ต้องมาดูเส้นวาสนาในช่วงอายุสามสิบหกปีเป็นอย่างไร สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหกโอเค ในช่วงอายุประมาณสามสิบหกปี การงานการเงินก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้ามองในภาพรวมนะครับช่วงอายุปัจจุบันนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ไม่ได้มีความเสียหายอะไรที่รุนแรง ต่อไปก็คือ ถามว่าช่วงบั้นปลายนะครับอายุเท่าไหร่จะสบายจะสุขสบายอ่า อันนี้ก็จะต้องมาดูเส้นอายุในช่วงบั้นปลาย ในช่วงบั้นปลายคนปกติก็อยู่ที่หกสิบเนาะงั้นเราจะมาดูที่ช่วงหกสิบนะครับ สำหรับช่วงอายุหกสิบถามว่าจะสบายไหม นะ ในช่วงหกสิบมีโอกาสที่ จะยังไม่สบายเพราะว่าอาจจะมีภาระอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องไปแบกรับ นะ อ่า แล้วก็เรื่องของการงานการเงินถ้ามองถึงช่วงหกสิบ หกสิบ ไปแล้วเอาจริงๆการเงินก็ดีนะไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าอาจจะต้องไปรับผิดชอบช่วยเหลืออะไรใครหรือเปล่า อ่า เพราะฉะนั้นถ้าให้ให้ตอบคำถามนี้ว่าจะสบายไหมในช่วงบั้นปลายหกสิบขึ้นไปเนี่ยก็ต้องตอบว่าสบายครับมีเงินใช้ แต่ว่าตัวเงินที่มีน่ะถ้าต้องไปทำอะไรอย่างเช่นลงทุนหรือว่าช่วยเหลือใครเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสร้างความหนักใจให้ได้เช่นกัน คำถามต่อไป การเงินในอนาคต จะสุขสบายร่ำรวยไหม นะเรื่องของการเงินเราก็ต้องมาดูที่เส้นวาสนาเนาะ เราจะลองดูที่อายุ ห้าสิบไปแล้วกัน สำหรับในมือนี้ในช่วงอายุห้าสิบเป็นต้นไป การเงินอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนบ้าง อาจจะมีเกณฑ์ลงทุนบ้างนะครับแล้วก็ จะเห็นผลกำไรนะ มีโอกาสจะได้กำไรหรือว่าทำงานมีโอกาสได้เงินเนี่ย ในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่กอบโกยเพราะว่า ถ้าในช่วงนั้นเขาทำงานหรือทำกิจการโอกาสที่ได้ค่าตอบแทนหรือว่าผลกำไรเนี่ยค่อนข้างมากค่อนข้างดีแล้วก็จะดีไปประมาณ สองถึงสาม ปีนะแล้วก็จะทรงไปเรื่อยๆอีกทีก็ประมาณหกสิบก็มีเกณฑ์ที่จะดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้ามองอย่างนี้ก็บอกได้ว่า ในอนาคตเมื่ออายุเยอะขึ้นไปอ่ะการเงินค่อนข้างดี แต่ถามว่าจะร่ำรวยไหมเนี่ยต้องดูว่าเขาทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานที่มีค่าตอบแทนสูง มีโอกาสที่ดีมันก็รวยได้ คำถามต่อไป มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้าง สำหรับมือนี้เรื่องที่ต้องระวัง มาดูกัน สำหรับในมือนี้เราจะเห็นนะครับว่าจุดที่ต้องระวังก็จะมีเนินพฤหัสเนี่ย ที่มันไปเบียดกับเนินเสาร์ เจ้าของมือเนี่ยควรจะระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือว่าความคาดหวังในชีวิตนะตั้งได้แล้วก็ทำไปให้ได้แต่ว่าอย่าอย่าเอาเรื่องนี้มาเครียดมากดดันตัวเองมันจะเป็นปัญหาทำลายสุขภาพจิต จุดต่อไปก็คือ จะเห็นนะครับว่าเนินอาทิตย์เนี่ยมีเส้นเอ่อเส้นอาทิตย์ค่อนข้างดีแต่ว่าในตัวเส้นเองก็มีเกาะแล้วก็ตกช่องเสียหายเพราะฉะนั้น โอกาสที่เจ้าของมือเนี่ยจะลงทุนหรือว่าการช่วยเหลือคนอื่นแล้วพบกับความเสียหาย มีโอกาสค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีสติหรือว่านึกได้เนี่ย อะไรที่เป็นการลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นโดยที่เราไม่ได้บริหารจัดการเนี่ยก็ควรเลี่ยง รวมถึงการให้ยืมเงินค้ำประกันกู้ยืม ก็มีโอกาสที่จะสูญเสียค่อนข้างมากถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะ จุดต่อไปก็คือ สุขภาพร่างกายที่มีโอกาสเจอเป็นโรคเกี่ยวกับคอบ่าไหล่อะไรพวกนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นสูง แล้วก็เรื่องของโรคกระเพาะนะกระเพาะหรือว่า อวัยวะภายในบริเวณ ท้องลงไปจนถึง อวัยวะเพศแล้วก็หัวเข่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ ทางที่ดีก็ตรวจสุขภาพเพื่อป้องกัน แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะครับเพื่อป้องกันการเสื่อมในส่วนต่างๆเหล่านี้ นอกจากนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ จิตใจของเจ้าของมือเอง การที่เราจะมีสตินะการอยู่กับตัวเองดูจิตดูใจตัวเองในบางครั้งนะครับมันก็สามารถช่วยให้เรา แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความฟุ้งซ่านความเครียดความกังวลได้อันนี้ถ้าแก้ได้นะมันก็จะดี โอเคสำหรับเรื่องที่เห็นอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือนิ้วก้อยนะครับ ในตอนต้นเราจะเห็นว่านิ้วก้อยสั้นคนที่นิ้วก้อยสั้นเนี่ยมักจะมีปัญหา อย่างเช่นโดนหลอกหรือว่า พูดคุยกันแล้วไม่ได้ตามที่สัญญาที่ตกลงกันไว้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวัง คำถามต่อไป โชคลาภมีไหม มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ไหมอ่า อันนี้ถ้าเรามามองเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับโอกาสได้เงินได้ทองเราจะมาดูที่เส้นอาทิตย์เนาะ ถ้าหากเราดูที่เส้นอาทิตย์เนี่ย โอกาสที่จะถูกหวยถูกเบอร์หรือว่าถ้าซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นนะ ก็จะมีช่วงอายุสี่สิบห้านะ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก ประมาณนั้น ถ้ามีโอกาสจะถูกนะก็น่าจะถูกในช่วงอายุที่บอก ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก ประมาณนี้ คำถามต่อไป โรคที่รักษาอยู่จะหายขาดไหมอ่า ไอตัวโรคเนี่ยเจ้าของมือไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นโรคอะไรแต่ว่าถ้ามองจากเส้นในมือนะ โอกาสที่จะเกิดโรคเนี่ย หนึ่งจุดนี้บริเวณหน้าอก ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกจุดที่สอง ท้อง ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหรือว่าข้างใน แล้วก็หัวเข่าอวัยวะเพศ มีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นจริงๆโอกาสที่จะรักษาหายขาดค่อนข้างยากครับ ด้วยตัวเกาะเขาค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้น ความเจ็บป่วยก็ค่อนข้างจะรุนแรงถ้าเกิดประคับประคองรักษาให้ทรงไม่ทรุดอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาก็ต้องดูแล รักษามากนิดนึงนะ ใส่ใจเขามากนิดนึงอาจจะต้องตรวจอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอ แล้วก็คำถามต่อไป เงินที่ถูกเอาไปจะได้คืนไหม สำหรับคำถามนี้ เจ้าของมือก็จะถูกยืมไปในช่วงอายุประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก เมื่อเราวัดช่วงอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบห้า จะเห็นนะครับว่า ตัวเส้นน่ะเขามีแต่เส้นลงทุนนะเส้นลงไปอย่างเดียวแต่ว่า ไม่มีเส้นที่ได้คืนกลับมาอย่างเด่นชัดเลย เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบตามมือก็ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสที่จะได้คืน เสียแล้วเสียไปหาใหม่ ไอ้ส่วนที่แล้วแล้วก็แล้วไปอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลกับมันคิดซะว่า ทำบุญทำทานนะตั้งใจหาใหม่ได้เยอะกว่านั้นต้องบอกตัวเองอย่างนี้ แล้วก็คำถามต่อไป ลูกจะเป็นที่พึ่งได้ไหมเป็นที่พึ่งให้พ่อแม่ได้ไหม อ่าสำหรับเรื่องของลูกจะเป็นที่พึ่งพ่อแม่ได้ไหมเอาไว้ก่อนเพราะว่าตัวของมือเองไม่สามารถดูได้ แล้วก็คู่ชีวิต ทำงานไหนแล้วจะรวยส่งเสริมกันอ่าตัวนี้ก็ไม่สามารถดูด้วยลายมือได้ เดี๋ยวจะไปตอบด้วยจักรราศี มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสามีและบุตรของเจ้าของชะตานี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสามีของเจ้าชะตาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะมันจะเป็นสิ่งที่เรา มองจากภาพของเจ้าของชะตาไปหา สามีของเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกสิ่งที่เจ้าชะตาสัมผัสได้เนาะ เราจะมาดูกัน เจ้าชะตาจะมีสามีก็คือปัตตนิเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพกัมมะ แล้วก็ไปอยู่ในภพตนุเพราะฉะนั้น เรื่องของการงาน ก็มีโอกาสที่เจ้าของอ่ามีโอกาสที่สามีของเจ้าของมือเนี่ย จะได้ทำงานร่วมกันค่อนข้างมากแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะของการกระทำเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมาก รวมถึงมีแรงกดดัน แล้วก็ ในเรื่องของการงานการผลักดันพัฒนา เกี่ยวกับเรื่องการงานการสร้างเงินของเจ้าของมือเนี่ยอ้อขออภัยของสามีเนี่ย มักจะไม่สามารถทำให้เจริญเติบโตแบบรวดเร็วได้นะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีโอกาสมาก็จะได้เองค่อยๆสู้ค่อยๆทำไป อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะทำอะไรให้ส่งเสริมเนี่ยมันบอกได้ยากแต่ในสภาวะของการกระทำงานน่ะบอกได้แค่ว่าค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปเร่งให้มันเครียดกังวลมากกว่าเดิม อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวัง เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของบุตรบุตรมีสองคนเนาะ บุตรคนแรกก็จะไปดูในเรื่องของพุตตะพุตตะเนี่ยเป็นดาวพุธพุธไปอยู่กัมมะกัมมะมาอยู่ตนุเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกคนแรกนะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับพ่อนะครับ ก็คือ สภาวะของการงานเนี่ย มันก็มีโอกาส เป็นไปแบบเรื่อยๆเหมือนกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆพัฒนา <coughs> แล้วก็ลูกคนที่สองก็จะไปตกที่ภ <laughs> พปัตนิ ก็จะมีสภาวะเหมือนสามีเลย โดยรวมๆแล้วนะครับสามีกับบุตรอ่ะ ถ้าจะหวังเรื่องการงานการเงินอ่ะต้องไปดูดวงของเขาเองนะแต่ว่าถ้ามองตามมุมเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ โอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าน่ะมันเป็นไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปเร่งอย่าไปเล้าเขามากจนเกินไปนะจะเกิดความเครียดความกังวลกดดันเขาเปล่าๆ โอเคสำหรับเรื่องของสามีและบุตรสิ่งที่มองเห็นโดยสรุปก็คือมีโอกาสที่จะทำงานด้วยกันหรือว่าสร้างงานแล้วก็มาช่วยกันทำได้ ส่วนความเจริญก้าวหน้านั้นมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปตั้งเป้าว่ามันจะต้องสำเร็จในเวลาเท่านั้นเท่านี้จะทำให้เกิดความกดดันและความเครียดแล้วก็จะมีปัญหาได้ง่าย โอเคสำหรับการพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลก็จบแล้ว สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนให้ระวังนะก็คือ สำหรับมือนี้มีโอกาสที่จะเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือหรือว่าความสัมพันธ์กับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ง่ายเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะลงทุนหรือว่าช่วยเหลือใครเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องดูผลได้เสียรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีก่อนที่จะทำ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ